แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาตัวรอดกลับจากซิตี้กราวด์ได้ด้วยหนึ่งคะแนนนะครับก็เรียกว่าต้องไล่ตามตีเสมอ Nottingham Forest แบบหัวซุกหัวซุนเหมือนกันนะครับทั้งที่ว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาบุกไปนำก่อนด้วยซ้ำนะครับจากลูกโขกของกาเซมิโร่แหละครับ จุดเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงของต้นครึ่งหลังนะครับที่แมนยูไนเต็ดดูจะเสียสมาธิกันไปเองนะครับเริ่มต้นมาได้เพียงแค่ห้านาทีในช่วงของครึ่งเวลาหลังเนี่ยโดนฟอเรสต์แซงเป็นสองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับยังดีนะฮะ ว่าในช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยมาได้ลูกวอลเล่สุดสวยของอามัดเดียโลนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเรียกว่ากลับมาด้วยการมีชีวิตรอดแล้วก็รักษาสถิติที่ไม่แพ้ใครเป็นนัดที่สี่ติดต่อกันได้แบบหวุดหวิดกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นนัดที่ลูกทีมของเวนโมริมเนี่ยมีการแสดงออกถึงความต่ำกว่ามาตรฐานในหลายๆอย่างเลยนะครับ ครับและอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนะครับว่าความ หืดกระหายเนี่ยนะครับพลังงานที่แมนเต็ดใส่ลงไปในเกมนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสามเกมก่อนหน้านี้ที่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะครับหลังจบเกมเนี่ยนะครับรูเบน อโมริมก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะโดยเฉพาะกับเรื่องของห้านาทีที่เปลี่ยนชีวิตของแมนยูไนเต็ดเลยนะครับเพราะว่าออกสตาร์ครึ่งหลังมาอย่างที่ผมบอกแล้วว่าห้านาทีเนี่ย ห้านาทีของครึ่งหลังโดนยิงไปสองประตูโดนฟอเรสต์แซงขึ้นมานะครับเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นนะแมนยูไนเต็ดดูจะ disconnect นะครับก็คือ หายไปจากเกมคือปิดปิดตายอ่ะนะครับคือเหมือนขาดการเชื่อมต่อกันน่ะอยู่ดีๆก็สมาธิบื้อไปเลยเหวอไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มาเสียสองประตูจน กระทั่งที่ว่า ต้องมาไล่ตามตีเสมอนะครับแต่อย่างหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่ามันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี feel ที่ดีเหมือนกันนะในเกมนี้ก็คือการว่าเวลา ตอนที่โดนนำแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดจะต้องแพ้ในเกมนี้อย่างแน่นอนมันยังมีความมั่นใจหลงเหลืออยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาได้เราจะตีเสมอได้หรือว่าเราจะไปถึงชัยชนะได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อโมริมยอมรับนะครับก็คือการที่ว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเขาใส่ทุกอย่างเต็มดอกมากในเกมนี้รายละเอียดเล็กๆรวมถึงพลังงานต่างๆเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยทำได้ไม่เหมือนในเกมก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่นกันด้วยความคึกคักคืดกระหายแบบเต็มเต็มดอก นะครับอ่าเขาบอกว่าเอ่อถ้าเรามองย้อนกลับไปในเกมก่อนๆหน้านี้นะครับจริงๆมันเจอกับความยากลำบากมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่แค่ว่า เอ่อแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันมีความพยายามมากกว่านี้มีพลังงานมากกว่านี้นะฮะแต่เกมเนี้ยมันมันไม่ใช่ก็เลยทำให้โดนหยุดสถิติชนะรวดไป นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชมก็คือการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะว่า เอ่อ พอโดนนำแล้วมันก็ยังไม่สติแตกอะไรมากมายนะครับแต่ก็ผิดหวังแหละนะครับที่วันนี้เสียไปสองคะแนน นะครับแล้วมีอยู่บทสัมภาษณ์หนึ่งที่ผมผมผมชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่เขาบอกว่าพูดถึงบรรยากาศการเล่นนะครับพูดถึงบรรยากาศการเล่นเขาพูดประมาณว่าเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับคุณจะสามารถรู้สึกได้ว่าบรรยากาศในสนามเนี่ยมันสามารถเกื้อหนุนแล้วก็ส่งเสริมเสริมส่งพลังงานไปยังบรรดานักเตะให้เล่นกันได้อย่างเต็มที่มีพลังงานมีความคึกคักมีความหืดกระหายกันแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า เอ่อเขาบอกว่าบรรดายอดทีมเนี่ยนะครับบรรดาทีมเจ๋งๆเนี่ยบรรดา the great team เนี่ยนะครับ เขาต้องเล่นที่ไหนก็ได้ไม่ใช่แค่การเล่นไม่ใช่ว่าอ้างว่าเราจะทำได้ดีเมื่อเราได้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเราจะทำได้ดีเมื่อเราเล่นในบ้านถ้าคุณเป็นทีมที่เจ๋งถ้าคุณเป็นยอดทีมเนี่ยไม่ว่าที่คุณไม่ว่าสนามไหนที่คุณไปเล่นน่ะคุณก็ต้องมีผลงานที่ดี นะครับซึ่งริมยอมรับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นยังไม่สามารถเอ่อเรียกว่ารักษามาตรฐานการเล่นทั้งในและนอกบ้านให้มันอยู่ในระดับเดียวกันด้วยพลังงานใน ระดับเดียวกันนะครับเอ่อเรื่องนี้เขายอมรับเลย นะฮะ เขาบอกว่าคุณสมบัติของยอดทีมเนี่ยมันต้องเป็นทีมที่เล่นด้วยพลังงานอย่างเต็มที่ในทุกๆเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับและ พลังงานแบบไหนอะที่เราเล่นในบ้านอะเราก็ต้องเอาแบบนั้นอะออกไปเล่นจากเกมนอกบ้านให้ได้ด้วยนะครับซึ่งในเกมเนี้ยเขารู้สึกว่าพลังงานของแมนยูมันลดน้อยถอยลงไปพอมันลดน้อยถอยลงไปเนี่ย มันอาการออกอ่ะมันจะเห็นได้ชัดอ่ะนะครับแล้วคือทีมเรามองเห็นเนี่ยคู่ต่อสู้ก็ต้องมองเห็นนะมันก็เลยใส่เรามาแบบนี้นะครับอย่างที่ Nottingham Forest เขาทำได้ นะครับก็เอาเป็นว่าเกมนี้รอดตัวไปครับเพื่อนๆครับยังดีที่ไม่แพ้นะก็เห็นได้ชัดว่ามันมีความหละหลวมมันมีพลังงานที่มันไม่เหมือนกับเกมที่แล้วออกมาแล้วก็ต้องให้เครดิตกับ Nottingham Forest ด้วยนะครับที่เขาพยายามสู้อย่างเต็มที่พอเห็นแผลของ Manchester United เขาก็ใส่เลยนะครับเรื่องของ physical ที่ อาจจะสู้กันไม่ได้ในเกมนี้เห็นอามัดตัวเล็กก็ไปโถมใส่ตรงนั้นไม่ถนัดเรื่องการรับมือเรื่องลูกกลางอากาศก็บอมใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยจริงๆมันเป็นเรื่องปกติของการต่อสู้กันนะเมื่อเห็นคู่ต่อสู้ว่า ไม่ถนัดตรงไหนอ่อนกำลังตรงไหนก็จะต้อง ใส่ไปนะจุดนั้นเลยซึ่งฟอเรสต์สถานการณ์ของเขาบนอันดับตารางคะแนนเนี่ยมันไม่สู้ดีเขาก็ต้องสู้อย่างเต็มที่แหละครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างหากแหละครับที่ drop พลังงานลงไปเองนะครับก็สรุปเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างที่อโมริมบอกแล้วครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะไปเล่นที่สนามไหนไม่ว่าจะเป็นเกมไหนไม่ว่าจะเป็นการเจอลิเวอร์พูลแมนซิตี้หรือว่าคุณจะเจอทีมเล็กๆอย่าง Nottingham Forest หรือ Sunderland คุณต้องใส่เต็มดอกทุกเกมนะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องรักษามาตรฐานเอาไว้ซึ่งตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่ไปถึงณจุดนั้นนะครับการจะเป็นยอดทีมคุณต้องเล่นที่ไหนก็เล่นได้ครับไม่ใช่แค่ อาศัยพลังงานจากแฟนบอลในบ้านหนุนหลังเท่านั้นต้องปรับปรุงกันนะครับเกมนี้ก็ถือว่าบทบทเรียนไปสำหรับทริปต่อไปที่เราจะต้องไปเยือน Tottenham Hotspur นั่นเองนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้บ้างครับลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ